The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ
ผมอิ่มละ
กินข้าวมา
กินข้าวมาเลยเข้ามาช้าหน่อยนึง
สงสาร
โอ้โหหิวจริงๆแล้วพอดีแม่ทำแกงเนื้อมาไง
จริงๆอ่ะ
อ่าฮะ
พี่เก่งไม่ควรจะกินให้อิ่มเพราะว่าของอร่อยรออยู่รู้ป่ะ
ไม่เป็นไรผมกินได้เพราะเดี๋ยววันนี้ผมอยู่กับคุณกพลยาว
นี่เมนูมา
ไหน
ข้างหน้า
สเต็กเนื้อชู้สตูเนื้อคน เยี่ย โอ้งั้นรอช้าทำไมล่ะไปกินเลยดีกว่าครับพี่แทน
ครับสวัสดีครับ
ได้เลยพี่แทนงั้นเรามาเข้าถึงเมนูเรื่องนี้ดีกว่า
สเต็กสตูบ่ายนี้
สเต็กเนื้อชู้สตูเนื้อคนครับพี่แทน
ใช่ มันเป็นเรื่องของอากิเพิ่งโทรคุยอ่ะเพราะว่าวันที่9หรือวันที่10ผมต้องไปญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็ไป3 อาทิตย์ก็คงกลับมาประมาณวันที่2หลังปีใหม่แหละ
อืม
ฮะ
ครับ
เพราะว่าไปเคลียร์อะไรนิดนึงร้านที่นู่นอะไรเงี้ยร้านอาหารอะไรเงี้ย
ฮะ
นิดนึงเรื่องเงินเรื่องทองก็เดี๋ยวไปเคลียร์ปลายปีเพราะว่าเดี๋ยวผมไปอะไรก็ติดต่ออย่างเงี้ยเพราะตอนแรกเขากักตัว14 วันแล้วก็
อืม
ห้ามขึ้นรถสาธารณะ
ฮะ
แล้วก็โอ้กดเขาเยอะแล้ววันที่10ต้องเทสให้เขาดูว่าไม่ติดอะไรเงี้ย
อืม
ก็ถึงจะไป
ฮะ
ออกจากบ้านได้อะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไปก็ต้องตกประมาณ3 อาทิตย์แต่ทีนี้เห็นได้ข่าวว่าเขาจะไม่กักตัวแล้วเงี้ย
อืม อ่าฮะ
อันใหม่นะอะไรก็อาจจะต้องได้กลับไวขึ้น
อืม
ครับ
เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นไงแต่ว่ากำหนดไปเนี่ย8 หรือ 10อ่ะแน่นอน
อืม
ครับ
ครับ ก็เลยจะเล่าเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าเขาเพิ่งเล่าให้ฟัง
ฮะ
แต่เป็นเรื่องนานแล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกมีเรื่องหลอนๆไหมอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เดี๋ยวกลับมาจะมีเรื่องของคุณแม่ ผมเองเลยลามไปถึงคุณแม่แล้วไปให้ไปถามแกอะไรเงี้ยเป็นเรื่องจริงๆนะฮะแล้วก็เป็นผู้หญิงหนึ่งที่
อ่า
เป็นค่อนข้างคนดังแล้วก็สามีเขาสร้างภาพยนตร์สมัยนานแล้วแต่ไปเอ่ยชื่อนะเพราะเขาดัง
ครับ
อืม
แล้วก็คุณแม่เขาเหมือนกับเขามายืมเงินคุณแม่ไปสร้างแล้วหนังก็ประสบความสำเร็จ
อืม
ฮะ
แต่เขาไป เขาเรียกอะไรอ่ะไปให้คำมั่นสัญญากับ วัดวัดหนึ่งอ่ะ
ฮะ
อ่า
แล้วเขาผิดคำสัญญาแล้วเขาก็ตายจริงๆมีอุบัติเหตุ
โอ
เออ
อันนั้นเดี๋ยวไว้ทีห้ลังอันนั้นเป็นเรื่องของคุณแม่เล่าเลย
ฮะฮะฮะ
ครับผมโอเคได้งั้นเราเรื่องนี้ก่อน
ใช่ เอาเรื่องนี้ก่อน
ครับ
นะครับ
ใช่เรื่องนี้ก็อาจจะไม่ค่อยผีรุนแรงแต่ว่ามันออกจะโหดๆหน่อย
ฮะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ญี่ปุ่นเลยนะฮะ
อืม อ่าฮะ
ฮะ
เป็นเรื่องญี่ปุ่นเพื่อนผมเล่าให้ฟัง
ครับ
เรื่องของเรื่องมันมีว่ามันมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง เขาก็เปิดเหมือนเขาเรียกอะไรอะเปิด ขายอาหารเป็นสไตล์รถกระบะแล้วต่อเติม
Food Truck
คุณเก่ง
อา
อา
เป็นอย่างนั้นน่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนสตรีทฟู้ดนะเย็นก็ขับออกไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อา
โดยที่สามีเขาเนี่ยมีฝีมือมากในการ เขาจะขายพวกสไตล์บาร์บีคิวเป็นสเต็ก
อืมอืม
จะนั่งทานก็ได้จะเอากลับก็ได้แต่ที่ก็จะไม่เยอะมี7-8ที่2โต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมๆนึกออกครับ
นึกออกใช่ไหมฮะ ใช่แล้วแฟนเขาผู้หญิงคนนี้เป็นคนค่อนข้างหน้าตาดีแล้วก็สวย
อืม อืม
แต่นิสัยที่เขาแปลกอยู่อย่างคือเขาทั้งที่เขามีแฟนมีอะไรอยู่แล้วเนี่ยคือถ้าเขาเจอผู้ชายถูกใจหรืออะไรเนี่ยนะเขาจะมีอากัปกิริยาเลยว่าอ่อย
อืม
อ๋อ
อืม
อ่อยอะไรเงี้ยสามีก็คงรู้แหละโดยประมาณอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นะครับอืม อืม
ก็มีอยู่เรื่อยๆแกก็แบบว่า ช่วงไหนสมมติว่าช่วงไหนชุมนุมชนคล้ายๆเมืองไทยมีตลาดนัดแกก็จะย้ายจากที่ที่แกจอดประจำไปขายอยู่วันสองวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็มีอยู่ที่หนึ่งมันเป็น เหมือนสไตล์เหมือนแมคโครบ้านเรา
ครับ
อืม
แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีแบบว่าวันศุกร์หรืออะไรอย่างเงี้ยมีให้ขายอาหาร
อืม
วันนั้นไปขาย แล้วก็มีทนายความคนหนึ่งมาจอดรถ
อือฮึ
แล้วไปกินปรากฏว่าสเปคเกิดไปตรงกับไอ้เมียเขานี้แหละ
อืม
สมมติว่าชื่อ เอมิ ไปตรงกับสเปคไอ้เมียเจ้าเนี่ยกินกันไปกินกันมาปุ๊บเอมิตอนไปเก็บจานไปเก็บเงินปรากฏว่า
อา อืม
ใต้จานมีเศษกระดาษแล้วเขียนโทรศัพท์ให้
อืม
อืม
ใช่ให้กับเบอร์คนนี้ไป
อือฮึ
ก็เอมี่มันก็ไม่ได้คิดอะไรว่าจะโทรมาปรากฏว่ามันโทรมาระหว่างที่สามีก็ไม่อยู่เพราะสามีเขาเนี่ยช่วงประมาณเที่ยงถ้าตื่นมาก็คือจะต้องออกไปซื้อพวกเครื่องปรุงไปซื้อพวก
อืม อืม
เขาเรียกวัตถุดิบที่จะปรุงตอนเย็นน่ะนึกออกไหมคุณเก่ง
ฮะ
นึกออกครับ
ฮะ
ใช่เขาอะ โทรเข้ามาเป็นเบอร์บ้านสมัยนั้นนะเป็นโทรบ้านก็โทรคุยกันอันนี้คุยไปนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งไอ้เจ้านั่นน่ะที่เป็นทนายความเป็นคนญี่ปุ่นคนนี้ก็รู้นะว่าเขามีสามีเพราะว่าตอนนั้นน่ะสามีเขายังไปแล้วก็ปรุงอาหารอะไรอยู่บนรถคันนั้นด้วย
อืม อืม
ฮะ
อืม
โดยที่มีเอมี่อยู่ข้างล่างอ่ะคอยเก็บจานคอยเสิร์ฟคอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะสองคนผัวเมียแต่เขาก็
อืม
ฮะ
เห็นนะเขาก็รู้นึกกันชอบกันอีท่าไหนไม่รู้คุยกันไปคุยกันมา หนักเข้า
อืม
เอมี่เริ่มวางแผนแล้วบอกโอ๊ย ตอนหลังอายุอ่ะมันสื่ออยู่ไม่ต้องไปซื้ออาหารไปซื้ออะไรอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไอ้ขับรถไปเดี๋ยวฉันขับรถไปซื้อให้อะไรให้อะไรเงี้ย
อืม เออ อือฮึ
ฮะ
คือพูดง่ายๆจะทำแทนสามีหมดเพราะตอนหลัง แต่ลืมบอกไปสามีเขาว่าเป็นค่อนข้างเป็นโรคหัวเข่าเสื่อมมาเป็นเกาต์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือถ้ายืนนานแล้วก็จะปวด
ครับ
ครับ
เขาก็เลยไม่ค่อยแข็งแรงก็แสดงความเห็นใจโดยการที่ว่าเขาจะออกไปซื้อเองทั้งหมดในช่วงบ่ายแล้วก็จะกลับไปสัก
อืม อืม
2-3 ชั่วโมงก็จะกลับมาเย็นๆอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ฮะ
ทำอะไรเสร็จก็เรียบร้อยก็ก่อนค่ำนี่ก็คือจะขับรถออกไปขายอยู่อย่างเงี้ย
อือฮึ
อย่างที่บอก อยู่อย่างเงี้ยประจำปรากฏว่าคุณเก่งรู้ไหมทำไม
ครับ
เขาคุยกันไปคุยกันมาบ่อยๆแทบทุกวันตอนที่ช่วงที่สามีไปซื้อ ไอ้วัตถุดิบเอาเข้ามา
อา
เขาว่านัดกันเจอข้างนอกแล้วคุยกัน
อ๋อแอบไปกินกัน
ตอนที่
อืม
ตอนที่ออกไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยหนักเข้าหนักเข้าถึงกับไปสไตล์เป็นโรงแรมชั่วคราวอ่ะไปมีอะไรกัน
อืม อืม
อืม
ประมาณหนสองหน
อืม
อืม
โอ้ปิ๊งปังกันชอบไอ้ผู้ชายก็ชอบทั้งนั้นผู้ชายนี่ก็มีเมียอยู่แล้วนะค
ครับอืม
ุณเก่ง
อืม
ไอ้ทางฝั่งผู้ชายก็ไม่ใช่ว่าโสดนะเพราะคนขนาดอายุ30
อืม
ไปปลายๆนี่มันคงไม่โสดแล้วอะ
อะฮะ
ใช่ไหมมันก็คงมีลูกมีเมียแล้วแต่เขาอยู่อีกเมืองหนึ่งซึ่งไกลออกไปประมาณถ้าคิดเป็นระยะทางประมาณ60-70
ใช่
โลนะ
อืม
ไกลอยู่เหมือนกันก็ห่าง แต่ว่าเหมือนกับว่าเขามาติด ธุระลูกค้าลูกความเขาหรือไงไม่รู้ที่เมือง
อืมอืม
อืม
เมืองเนี้ยที่เอมี่อยู่
อืม
พอเสร็จแล้วพอไปมีอะไรกันหนักเข้าหนักเข้าชักได้ใจ
ครับ
มีอยู่วันหนึ่ง เอมิบ่นบอกปวดหัว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือแบบจะไม่ออกไปบอกว่าวันนี้คุณช่วยไปซื้อของให้หน่อยได้ไหม
อืม
อะไรเงี้ยสักวันหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาสบายดีหรือก็ยังชั่วขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้อของอย่างเก่าอะไรตอนบ่ายเงี้ย
ครับ
อืม
ไอ้สามีก็บอกเออได้
อือฮึ
ไอ้เจเนก็ขับรถออกไป ปรากฏว่า ไอ้เจ้าทนายคนนี้ทีเนี้ยมาถึงบ้านเลย
เออ
อืม
มาถึงบ้านผู้หญิงเลย คือผู้หญิงเนี่ยบอกให้ก่อนเอมี่เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบ ถ้าพูดกันปัจจุบันคือร้อนแรง
อืม
อืม
เป็นผู้หญิงที่แบบ
ฮอต
ถ้าเขาปิ๊งหรือเขาชอบผมเนี่ยเขาจะแสดงออกเลยว่าเขาชอบแล้วเขาไม่สนใจนะหน้าอินหน้าผมหรือบางทีก็
อืม
มีปากเสียงเป็นบางครั้งนะ
อืม
เท่าที่คนละแวกบ้านบอกก็เรื่องอย่างนี้แหละไม่มีเรื่องอะไรหรอกแล้วร้านเขาก็ขายดี
อือฮึ
อืม
ค่อนข้างมีฝีมือมีอะไรอย่างเงี้ยปรากฏมาปุ๊บไม่ยีละฟ้า
อืม
ฟังอะไรทั้งนั้นไป
อืม
มีอะไรกันนะในห้องรับแขกข้างล่าง
โอ
โอ๊ย้
แล้วขณะที่กำลังมีอะไรกันน่ะสามีเขาดันขับรถเข้ามาพอดี
ฮะ
แล้วคราวนี้เขาสงสัยแล้ว
อืม ครับ
เขาเห็นรถจอดอยู่ข้างนอกคันหนึ่ง
อืม
อืม
ใช่ไหมเขาก็เลยไม่เข้าก็จอดอยู่ข้างนอกเบาๆย่องเข้ามาดู
อะฮะ
ปรากฏว่ากำลังมีอะไรกันที่ตรงโต๊ะที่ตรงห้องรับแขกเลย
ครับ
ครับ
สองคน โดยผู้ชายอยู่ข้างบนผู้หญิงเนี่ย
อืมอืม
ลักษณะนอนอยู่ข้างล่าง
อืม
เท่านั้นแหละ เขาย่องไปในรถเขาเลยมันจะมี เป็นลักษณะมีดเหมือนมีดแหมเขาทำสเต็กอะไอ้พวกอาหารมันต้องมีมีดอยู่แล้วเขาย่องไปเอามีดมา
ครับครับ
อืม
อืม
แล้วก็ย่องมาข้างหลัง แต่ผู้หญิงก็นอนแต่ผู้หญิงเห็นแล้วแต่ร้องไม่ทัน
อืม
เขาแทงเลย
อืม
โอ
อื้
ย
ม
เขาแทงผู้ชายคนเนี้ยที่เป็นชู้อะ
ครับ
แทงแล้วก็ปาดคอ คือเหมือนมาข้างหลังก็เอามีดปาดคอ
อือฮึ
อืม
โอ้ยเอมี่ตกใจมาก
ครับ
อืม
ร้องเขาก็เอามีดชี้หน้าเอมี่บอกถ้าแกส่งเสียงดังนี่จะฆ่าแกอีกคนหนึ่ง
อืม
เอมี่ก็นิ่งร้องห่มร้องไห้สะอึกสะอื้นกลัวจนตัวสั่น
อืม
ปรากฏจะทำยังไงดีตกกระไดพลอยโจร
ครับ
อา
เขาก็ขู่เอมี่บอกว่าถ้าแกบอกนะฉันฆ่าแกเป็นศพที่สองแน่
โอ้ย
โอ้โฮ
ปรากฏเรื่องก็เงียบ ปรากฏว่าเย็นวันนั้นนะเขาก็ขายของตามปกติทั้งสองคนผัวเมียเลยนะเหมือนไม่มี
ครับ
อืม
อะไรเกิดขึ้น
ครับโอ้ย
อืม
แล้วคุณเก่งรู้ไหมทำไมเขาทำได้เนียนขนาดนั้น
ครับ
ครับ
คือ
ปรากฏว่าในห้องข้างหลังบ้านเขาเนี่ยเขาจะมีตู้แช่คุณเก่งเคยเห็นตู้แช่เ
อืม อา
เออ
ปิด
นึกออก
เออ
กระจกข้างบนได้ไหมตู้ใหญ่ๆ
ๆเออ
เออ
ที่เอาไว้แช่เนื้อเยอะๆ
ๆครับ
เขาเอาศพของไอ้ทนายความคนนี้
โอ้โฮ
ห่อตัวงอแล้วมัดแล้วเอาไปแช่ในนั้นไว้ก่อน
โอ้โฮ
โอ้โฮ
แล้ว
แล้วก็ไปขายของตามปกตินะ
อืม
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเย็นก็กลับมา
อืม
แต่คืนวันนั้นน่ะ จะบอกคุณเก่งให้อย่างหนึ่งกลับมาเขาโหดขนาดไหนกฎหมายญี่ปุ่นเนี่ยแรงมากถ้าฆ่าคนเนี่ยคุณ
ครับ อา
ครับ
มีสิทธิ์ถูกประหารชีวิตเลยนะรู้กันสองคนผัวเมียเหมือนตกกระไดพลอยโจรเขาบอกทำยังไงดีแถวเนี้ยก็ไม่มีที่ทิ้ง
อา ครับ
จะไปขุดดินกลางคืนน่ะข้างบ้านก็ต้องสงสัยเพราะ
ครับ
อืม
ญี่ปุ่นน่ะถึงจะเป็นต่างจังหวัดก็จริงที่มันก็ไม่ได้เยอะมากนะมันก็จะ
อา
ครับ
ติดกัน
ครับ
มันทำยังไงดีคิดยังไงคิดไม่ออก
เออ
ทางเดียวด้วยฝีมือชำนาญในการแล่เนื้อ
แร่
อืมอืม
วากิวได้บาง
โอ้
อ
ที่สุดเขา
ย
ื
แล่ศพทนายคนนี้เลย
ม โอ้โฮ
แล่เอาเนื้อออกให้มากที่สุด
ครับ
แล้วเผอิญว่าหลังบ้านหมู่บ้านเขาเนี่ยมันเป็นสระว่ายน้ำเป็นบึงใหญ่ๆอ่ะพอเขาแล่เสร็จเขาอ่ะเอากระดูกอ่ะใส่ใน
อืม อืม
อืม
ถัง
ครับ
มันถังน้ำมันที่อยู่หลังบ้านเขาอ่ะ
ครับ
อะฮะ
แล้วก็เอาไปทิ้งในสระ
อืม
กระดูกเนี่ยมันจะจมแต่ถ้าเป็นศพเนี่ยเดี๋ยวมันอืดแล้วมันลอยถูกป่ะ
อืม อาถูกต้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นกระดูกอันนี้มันไม่มีเนื้อแล้วเขาก็เลยเอาไปทิ้งแล้วก็เอาเนื้ออันเนี้ย
เออ
นึกออกไหม
โอ้โฮ
นึกออก
เอาเนื้ออันเนี้ยไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหน
เออ
พอรุ่งขึ้นน่ะไม่ต้องไปซื้อเนื้อตอนกลางวันอีกแล้ว
เออ
โอ๊ย
เขาเอาเนื้อทนายคนนี้หมักทำสเต็กที่เขาไปขาย
โอ้โฮ
โอ้โฮ
โอ้โฮ พี่แทน
เชี่ย
ใช่ แล้วกระดูกมันจมใช่ไหมฮะปกติถ้ากระดูกมีเนื้อเนี่ยไปทิ้งไม่ได้เขารู้อยู่แล้วเดี๋ยวศพต้องลอยเขาก็เลยเอาอันนี้ไป
ครับ เออ อ๋อแล้วเอาเนื้อไปขายเอย
แต่ปรากฏว่า นี่แหละก็คือเขาเอาไปขาย
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าโปรโมชั่นว่าวันเกิดเมียเขาวันนี้
อืม
ซื้อ1แถม1ซื้อสเต็ก1แถมอีก1เลย
โอ้โฮ
โอ้โฮ
get one free
โอ้
Buy one get one free นะครับ
ใช่แล้วทำชิ้นใหญ่กว่าปกติด้วย
เออ
โอ้โหซื้อกันใหญ่เลยขายดิบขายดี
ครับ
อืม
ใช่คนกินที่นั่งกินก็มีอะไรเงี้ยเขาบอกวันนี้ทำไมสเต็กอร่อยผิดปกติ
อืม
โอ้โฮ
เนื้อหวานนุ่มมากอะไรเงี้ย medium rare ทั้ง well done อะไรไม่รู้ขายเรียบขายหมดแต่กลับมาเนี่ยเริ่มมีแล้วลางมาเพราะอะไรรู้ไหม
เออ เออ ครับ เพราะ
คนแถวนั้นน่ะ
ครับ
ตอนกลางคืนน่ะพอตกดึกคนแถวนั้นจะรู้เลยว่าจะมีเสียงหมาในเขตละแวกบ้านเนี่ยหอนอยู่ตลอด
ครับ
เออ
แล้วเราก็บอกว่ามันหอนผิดปกติหอนแล้วเย็นอากาศเย็นอยู่แล้วมันหอน
ครับ อืม
แล้วทีนี้ทางฝั่งเมียเขาทางนู้นน่ะที่นั่นน่ะเขาผัวเขาถูกฆ่าไป 3-4 วันก็ไปแจ้งความว่าผัวเขาหาย
ครับ
อา
ตำรวจก็เริ่มสืบเสาะมาที่หมู่บ้านเนี่ย
อา
แล้วเขาว่าเอารถไปทิ้งอีกที่หนึ่งไกลไปประมาณสัก 7-8 โล
ครับ
ครับ
คนก็เริ่มสืบในรถแต่เขาก็ยังหาเบาะแสอะไรไม่ได้
โอ้โฮ
แต่ปรากฏว่านั่นน่ะกรรมมันก็มีจริง
อืม
ปรากฏว่านอนกลางคืนก็ไม่ได้เป็นสุขหรอก
ครับ
ใช่
โอ้โฮมันก็
เดี๋ยวนะผมเล่าถึงตอนนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยเมียเขาคนนี้ก็มีปากเสียงกันอยู่ตลอดเพราะเรื่องอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ย
อา อา ครับ
สามีเนี่ยระวังนะจะทำให้เรื่องเดือดร้อนเดี๋ยวถ้าตำรวจมาถามหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอก
อืมๆ
ก็ตำรวจก็มาจริงๆเขาบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยพอเขา
อืมอืม
อืม
สืบไปสืบมาเขารู้จากไอ้โทรศัพท์บ้านเนี่ยที่เขาโทรมาหาเลยคือเป็นบ้านหลังนี้
ครับ
อืม
ก็คือเขาโทรมาหาเอมิที่นี่ไง
ครับ
ใช่ไหมฮะโทรมาหาเอมิที่นี่แล้วก็ศพอยู่ที่นั่นพอต่อมาอีกหนึ่งอาทิตย์
อืม
ผีเริ่มเฮี้ยน
อืม
โอ้โฮ
เพราะคุณรู้ไหมทำไมมันจะมีเด็กวัยรุ่นมันก็จีบกันก็พายเรือไปเล่นในสระหลังบ้าน
เออ
ครับ
ปรากฏว่าตอนมืดแต่มันพายเรือกลับมาจะกลับเข้าฝั่ง
เออ เออ
ปรากฏว่าพายจะถึงอยู่ดีๆมีคนโผล่จากน้ำพรวดมาเกาะขอบเรือเรือกับล่มใช่ไหมผู้หญิงก็ตกใจแล้ว
โอ๊ย ครับ เดี๋ยวครับ
อืม
โอ้ยพอหันไปมองอ่ะช็อกเลย
อะฮะ
อืม
เพราะปรากฏว่าไอ้คนที่มาขึ้นมากอบเรือเนี่ย
ครับ
เนื้อไม่มี
โอ
อืม
ใบหน้านี่ติดกระดูกแล้วมีแต่ผม
้ โอ้โฮ
เออ
เสื้อนี่ยังอยู่ครบแล้วก็บอกช่วยผมด้วยผมหนาวผมอยู่ในนี้เอาผมเข้าฝั่ง
อืม อืม
โอ๊ย
ด้วยโอ้โหไอ้สองคนนี้ไม่อยู่เลยไม่ได้พายนะโดด
ครับ
ว่ายน้ำกลับมาแล้วขับรถออกไป ตำรวจเขาก็เริ่มสงสัยแล้วเพราะไอ้สองคนนี้มันไปเล่าให้คนในหมู่บ้านฟัง
อืม
อืม
ว่าเนี่ยมันเจออย่างนี้ พอหลังจากนั้นอีกคืนหนึ่งปุ๊บทีเนี้ยมาเลย กำลังหลับๆกันอยู่ มายืนอยู่หน้าประตูบ้านเอเมียแล้วเคาะกระจก
ครับ
โอ้
เคาะประตูอะประตูมันเป็นกระจกอะเ
ครับ
ครับ
พื่อจะให้เปิดรับมัน เอมี่เห็นปุ๊บเปิดหน้าต่างดูเริ่มไปลางไม่ดีหมาก็หอน
ครับ
ใช่ไหมแต่เขาเป็นคนนับถือคริสต์นะ
ครับ
เขาก็นั่นของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรื่องก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งพอวันหนึ่งปุ๊บเขาก็ปรึกษา กับผัวก็เลยสองคนผัวเมียบอกว่า
อืมอืม
ถ้าจะอยู่ไม่ไหวแล้วเพราะ
ครับ
อืม
ว่าตำรวจเคยมาถามทีหนึ่งแล้วว่าเคยผู้ชายคนนี้มาที่นี่ไหม
อืม
แล้วเอมี่จะตอบแบบน่าสงสัยว่าไม่ได้มาแต่
อืม
เออ
ตำรวจก็ไม่เชื่อเพราะเขาไปเจอรถที่อยู่ในเมืองนี้อีก 6-7 โลเขาก็
ครับ
ครับ
พยายามเริ่มสืบสวน เขาก็บอกสองคนเมียเขาก็ปรึกษากันถ้าจะอยู่เมืองนี้ไม่ไหว
อืม
ย้ายดีกว่า
อืม
เพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่า
ครับ
ย้ายไปอยู่บ้านพี่สาวที่ไกลออกไปอีก60-70
อืม
โลนู่นดีกว่า
อืมอืม
อืม
เนี่ยเพื่อจะไปอยู่ให้หนีให้ไกลจากเนี่ย
ครับ
เขาก็เลยสองคนผัวเมียเนี่ยเขาเลิกกิจการเลยไม่ทั้งที่ขายดีนะ
อืม
อืม
เก็บเอา บ้านเอาข้าวของอะไรขึ้นรถแล้วก็ไป เปิดอยู่ที่นู่น
อืม
ไปอยู่ที่นู่นก็ทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
แต่คุณเก่งรู้ไหม
ว่า
เขาติดใจอะไรให้คนที่ตายไปนี่ไม่รู้เขาบอกว่า ตอนหลังเขาสารภาพว่ามันเป็นความรัก
อืม
เขารักเลยแล้วเขาก็ไม่ได้รักผัวเขาคนนี้
อืม
ปรากฏพอไปที่นู่นน่ะ
อ๋อ
เขาเริ่มมีความคิดแค้นว่าเนี่ยที่เขาต้องตกระกำลำบากต้องมาอยู่ที่เนี่ยเพราะ
ครับ
อืม
สามีเขาว่าเป็นคนฆ่าชู้เขา
อ๋อ
ที่เขารัก
อืม
ได้ออกไหมคุณเก่ง
อืม
นึกออกครับ
เขา เสร็จแล้วปุ๊บมีอยู่วันหนึ่งอ่ะพอเขาออกไปซื้ออุปกรณ์อะไรเงี้ยจะขาย
อืมอืม
จะไปเปิดขายที่นู่นอีกนะ
ครับ
ปรากฏว่าเขาไปซื้อยานอนหลับอย่างแรงมาเลยทีนี้
อา
อืม
เสร็จปุ๊บวันเนี้ยใกล้คริสต์มาสแล้วเรามากินเบียร์กันดีกว่า
อืม
คือประมาณวันที่23 24กินไปแก้วแรกไม่เป็นไรพอกินแก้วที่สองปุ๊บสามีเริ่มง่วง
ครับ อืม อา
อืม
พอง่วงปุ๊บไปอ่ะ ก็คือเขาก็จัดการเหมือนกับที่สามีเขาทำกับชูอ่ะ
โอ้โฮตายอย่าบอกนะว่าฆ่าแล้วก็
โอ้ย
ใช่
แร่ด้วยเหรอพี่
แล่เนื้อ
เขาก็ใช่เขาก็แล่อีก
ว้าย
แต่คราวนี้ไปขายสเต็กอย่างเก่าเหมือนปกติเลยแล้วเนื้อสเต็กก็เป็นเนื้อสามีคน
เหรอ
โอ
นี้เลยแ
โอ้
ย
ต่อัน้นี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อสเต็กแถมสตูไอเนื้อสตูก็เนื้อสามี
ฮะ โอ้
โอ้โฮแต่สเต็กนี่คือเนื้อจริงๆเนื้อสัตว์จริงๆแต่สตูนี่เป็นเนื้อผัว
ใช่ ใช่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกัน
โอ้โฮเหี้ยโคตรโหดอะ
ใช่แต่ตอนหลังตอนหลังตามตอนหลัง
เออ
ตำรวจเขาก็จะตามจับตัวได้นะ
ครับ
ฮะ
แล้วเขาก็สารภาพว่าเขาที่ทำเขาแค้นมากที่สามีเขาเนี่ยแทนที่กลับกันแทนที่จะ
อืม
อืม
รักสามีเขาโกรธว่าสามีไปฆ่าชู้
อืม
เออ
เขาเลยต้องฆ่าสามีซ้ำ
ครับ
อืม
นะ
ใช่แล้วทำให้เขาลำบากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โห
โอ้โฮมันเป็น
ไม่รู้เขาคิดอะไรยังไงนะ
นั่นน่ะสินะครับสุดท้ายกลายเป็นว่าคนที่จะรับผิดอะ
มันก็เหมือนกับสามีเขาก็เหมือนมันกรรมตามสนองเนาะเพราะว่า
ต้อง อืม
ฮะ
ใช่ๆ
ไปฆ่าแล้วก็ต้องแล่เอาแล่เนื้อแล้วดันทิ้งไม่ได้ไง
เออ
อืม
ก็เคยเอาไปทำศัตรูแล้วตอนนี้เมียเขาก็มาฆ่าเขา
อืม
อืม
ใช่
นะครับมันจริงๆแล้วสุดท้ายคือถ้าตัวเมียเนี่ย แบบยอมแจ้งความนะผมว่านะตำรวจอะอย่างน้อยก็ยังกันไว้เป็นพยานนะ
ไม่เขาขู่เมียเขาไงถ้ามึงไปแจ้งความกูว่าฆ่ามึงอีกคนหนึ่ง
ว่าจะฆ่า เออ
โอ้โฮก็หนีไปเลยตำรวจพาหนีไปเลย
เพราะ มันอาจจะหนีไม่ได้มั้งเพราะมันอยู่ด้วยกันขายของด้วยกันทุกวัน
อืม
เออ
แล้วผัวคนนี้เขาค่อนข้างโหดนะเคยลงไม้ลงมือใช่
อะฮะ โอ้โฮ
อืม
ถ้าถึงขั้นขนาดว่า
แล้วเขาก็ขู่เลยไม่ตกกระไดพลอยโจรน่ะเขาก็พูดทำนองที่ว่าถ้าเกิดมึงบอกนะกูก็บอกว่ามึงร่วมมือกูฆ่ามึงก็
เออ
อืม
ติดคุกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
มันเหมือนกับแล้วคุณอยู่ในเหตุการณ์ได้ไงถูกป่ะ
ฮะ
เออ อย่างเงี้ยก็แบบว่าเหมือนกับสามีก็จะซัดว่าเมียร่วมมือฆ่าร่วมมือแล่
โอ้
มันเหมือนตกกระไดพลอยโจรแล้วก็กระโจนไปด้วยกันเลย
ฮะ
ครับ
ใช่เหมือนกลายเป็นแบบเหมือนบ่วงบาปที่ผูกกันมา
อะฮะโอ้โฮ
ฮะ
ใช่มันก็เนี่ยก็ผัวก็โดนฆ่าแล้วก็เขาก็ทำเหมือนกับชู้เลย
ครับ
ที่สามีทำกับชู้ช่วยกันแล่เขาก็แล่ผัวก็เหมือนกัน
อืม
ประเดิมอาทิตย์แรกอาทิตย์นั้นเขาก็เอาเนื้อสามีเขามาขายเหมือนกันแต่ว่าแถมคราวนี้แถมเป็นสตู
อืม
ฮะ
ใส่ถุงเป็นสตูไปกินกันอร่อยอีกเหมือนกันบอกว่าโอ้ย
ครับ
อืม
ฝีมืออร่อยมากอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะๆ
แต่อันนี้ก็บอกให้เลยว่าไปคือเป็นเนื้อคน
โอ้ย
อืม
โหดสัสรัสเซีย
ใช่แต่รู้สึกว่า ตัดสินจำคุกตลอดชีวิตมา
อือฮึ
นี่
สองคดีรวบเลยตอนหลังก็คือจับเข้าตำรวจเขาก็ตามมาจากที่เขาย้ายจังหวัดอีกที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งตำรวจเขาก็ตามเพราะว่าเขาสืบได้จาก
อืม
สามีไอ้ชู้คนก่อนเพราะว่าแฟนเขาแจ้งความไว้ว่าสามีเขาหาย
อืม
ฮะ
ครับ
แต่ครั้งแรกเขาบอกไม่รู้เรื่องนะพอมามีอะไรกันแล้วก็คือกลับไปอะไรอย่างเงี้ยตำรวจก็ถาม
อืมอืม
แต่เขาก็ยอมรับเป็นชู้เขานะ
ฮะ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
นะฮะโอ้โฮโหดมาก
ครับเรื่องมันก็ประมาณนี้เอาเบาๆไม่ค่อยผีเยอะ
โอ้เดี๋ยวนะ
ผมไม่เบานะพี่
พี่แทนเอาตรงไหนมาเบาเนี่ยนะครับ
อืม
เออเดี๋ยวต่อไปนี้นะ
ก็จะเอาผีเยอะแล้วสยองก็เรื่องที่บอกเรื่องของคุณแม่นั่นแหละที่สามีคนสร้างภาพยนตร์มากู้เงินไปสร้าง
ผมรอฟัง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 เลยนะครับผมรอฟัง
ได้ คงเป็นเอาไว้อาทิต
อาทิตย์หน้า
ย์สักวันเนี้ยวันศุกร์อะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ได้เลยได้เลยได้เลยพี่แทนนะครับโอเค
ครับ ครับ
นะฮะขอบพระคุณพี่แทนมากสำหรับเรื่อง
ขอบพระคุณ
ครับ
ราวเรื่อง
ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี้นะพี่แทนเดี๋ยวน้องจะขอที่อยู่พี่แทนเดี๋ยวให้เจ๊ติ๊กขอเดี๋ยวผมส่งของรางวัลไปให้นะ
ได้ได้ได้
ขอบคุณครับ
ส่งทางไลน์ส่งไปทางไลน์นะพี่แทนนะ
ครับ ครับครับครับ
ขอบคุณครับพี่แทนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ